ตัวแทนเยาวชน Stylekids เข้ารับรางวัลเยาวชนดีเด่นด้านศิลปะการแสดงและเสียงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอแสดงความยินดีกับน้องๆจากนิตยสาร Stylekids ที่ได้เข้ารับรางวัลเยาวชนดีเด่นด้านศิลปะการแสดงและเสียง สองพันยี่สิบสาม จากหม่อมราชวงศ์ปณิธานจรูญโรจน์ในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการ โดยมีน้องพู่กันเด็กหญิงภูนิศรา จิราภัทรภูวดล น้องแพรวา เด็กหญิงชัยวดี หิรัญลาภ น้องพรีม เด็กหญิงพุธิตา เอื้องโชคชัย น้องอริน เด็กหญิงอริญญา เสี่ยงโหล น้องแพรวา เด็กหญิงวาสนาเนื่องทวี โดยนิตยสาร Stylekids ในฐานะผู้ส่งผลงานเข้ารับการคัดเลือก ขอขอบคุณทุกท่านคณะกรรมการที่คัดเลือกน้องๆให้เข้ารับรางวัลในครั้งนี้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่น้อยนะคะ Stylekids จากนิตยสาร Stylekids ค่ะ วันนี้พาเด็กๆของ Stylekids ที่มีความสามารถผ่านการคัดเลือกเข้ารับรางวัลเยาวชนดีเด่นด้านศิลป์ด้านศิลปะการแสดงและเสียงนะคะเอ่อน้องๆของเราก็จะมีความสามารถหลากหลายทั้งด้านดนตรีด้านการแสดงเอ่อแล้วก็ด้าน ต่างๆเกี่ยวกับนันทนาการหลายๆคนเลยค่ะก็รู้สึกเอ่อเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆที่ทางคณะกรรมการคัดเลือกน้องๆจาก Stylekids เข้ามาร่วมรับรางวัลในวันนี้ค่ะส่วนจะมีน้องๆคนไหนขออนุญาตให้น้องแนะนำตัวเรียงตัวนะคะเชิญจ้ะค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงชัยวดีหิรัญลาภ ชื่อเล่นชื่อแพรวาค่ะ อายุ สิบสี่ ปี ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวันค่ะ ความสามารถพิเศษคือการร้องเพลงค่ะ รู้สึกภูมิใจมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพุทธิตาเอื้องโชคชัย ชื่อเล่นชื่อพีม อายุ สิบ ปี อยู่โรงเรียนสฤษดิเดชจังหวัดจันทบุรี ชั้นป ห้า ค่ะ มีร้องเพลง เต้น เล่นดนตรีไทย เดินแบบ ถ่ายแบบค่ะ ก็รู้สึกดีใจที่ หนูได้รับคัดเลือกมารับรางวัลนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอารีนาเซี่ยงโหลชื่อเล่นชื่อน้องอาลี อายุ หก ปี ศึกษาอยู่โรงเรียนสฤษดิเดชจังหวัดจันทบุรี รำไทย เดินแบบ ร้องเพลง พิธีกรค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงภูนิสราจิรภัทรภูวดล ชื่อเล่นชื่อพู่กันค่ะ อายุ สิบเอ็ด ปี มาจากโรงเรียนมารีวิทยากบินทร์บุรีค่ะ อยู่ป ห้า ค่ะ ตีขิม ว่ายน้ำ เดินแบบ ถ่ายแบบ แล้วก็ขี่ม้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงวัฒนาทวี ชื่อเล่นชื่อน้องแพรวา อายุ สิบสาม ปี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง อยู่โรงเรียนสารปัญญารังสิตค่ะ ความสามารถพิเศษของหนูคือรำไทย เต้น เดินแบบ ถ่ายแบบ และแสดงละครค่ะ วันนี้หนูรู้สึกดีใจและภาคภูมิใจมากๆที่ได้ถูกคัดเลือกมาค่ะ
น้องๆตรงนี้ก็คือก็เราก็ยังทำกิจกรรมต่อเนื่องนะคะที่เป็นเป็นเรื่องของการแสดงเป็นเรื่องของดนตรีเป็นเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆอะค่ะเพราะว่าถือว่าสาขาอย่างสาขานาฏศิลป์อะค่ะก็จะเป็นสาขาที่เด็กเราได้รับเป็นสาขาที่เราได้รักษาวัฒนธรรมประเพณีของไทยและได้สืบทอดเป็นมรดกของไทยต่อไปอะค่ะค่ะเราก็จะพยายามรักษาตรงนี้เอาไว้ให้ต่อเนื่องไปอะค่ะแล้วก็พยายามจะสนับสนุนให้เด็กๆเราอะค่ะได้ทำกิจกรรมอะไรที่มันเอ่อช่วยเป็นการช่วยสนับสนุนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็สนับสนุนวัฒนธรรมไทยเผยแพร่วัฒนธรรมไทยต่อไปอะค่ะก็จะรักษาความสามารถต่อไปเรื่อยๆค่ะค่ะ
สุดท้ายครับให้ฝาก
ก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของน้องๆนะคะได้ที่เพจ Stylekids ค่ะแล้วก็นิตยสาร Stylekids ค่ะค่ะยังไงก็ฝากน้องๆด้วยนะคะแล้วก็จะมีนิตยสารอีกเล่มหนึ่งที่จะเป็นเอ่อ Kids Idol Thailand นะคะจะเป็นนิตยสารที่เอ่อวางที่จะวางจำหน่ายตามทั่วไปแล้วก็จะนำเสนอผลงานเด็กๆที่มีความสามารถค่ะ